ครับนี่โหพี่คิงคองมาหาเจ้าเต่ายักษ์ครับ โอ้โหมีเต่าทั้ง4ตัวนะครับดูตัวใหญ่มากเลยครับ นี่พี่คิงคองบอกพักก่อนแป๊บนึง ดูครับ เป็นไงฮะ นี่ครับตัวจริงเลยนะครับโอ้โหเต่าตัวใหญ่มากเลยครับ นี่เต่าตัวใหญ่ครับโอ้โหสงสัยเต่ากำลังนอนนะฮะดู โอ้พี่คิงคองเรียกครับมา มาครับพี่คิงคองเรียกฮะมาเลยเร็ว พี่คิงคองปะทะกับเจ้าเต่าครับ ลงไปไม่ได้นะครับเจ้าเต่าตัวใหญ่มากครับ ดูอยู่ด้วยใจข้างบนนะครับ โอ้โหพี่คิงคองบอกไม่ลงไม่ลงไม่ลงหรอกไม่ลงหรอก ดูครับโอ้ดู รอวันนี้มั้งครับดูโอ้ย แสดงว่าเต่าแต่ตัวใหญ่จริงๆนะครับเนี่ยทั้งสี่ตัวนะครับมีอยู่เป็นครอบครัวเลยครับ คำว่าถ้าใครเอานิ้วไปแหย่นะครับกัดนี่ไม่ปล่อยนะครับว่าเจ้าเต่านี่ แข็งแรงมากนะครับปากนะครับดูแต่เจ้าคิงคองกลัวไหมเนี่ย ดูครับโอ้โห ล่อเจ้าเต่าครับ โอ้โหไม่กลัวเลยเป็นไง ดูครับ บรรยากาศฝนก็ตกครับเจ้าเต่าหลบฝนนะครับนี่ โอ้โห นี่ครับ ตัวนี้เริ่มไม่พอใจแล้วครับเริ่มมองแล้วฮะ ไม่อยู่ใช่ไหมเจ้าคิงคองไม่อยู่ใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวลงมาก่อนดูครับ โอ้เจ้าเต่าอ้าปากครับ นี่ครับโอ้ขานี่ ใหญ่มากนะดูครับดูเต็มๆขานี่ใหญ่มากเลยเห็นไหม โอ้โห ครับเจ้าคิงคองไม่กลัวหรอกแค่นี้เอง แต่ลงไปไม่ได้ครับเขาห้ามลงนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ